เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่สิบ คำใดจากกลุ่มกอไก่และกลุ่มขอไข่เหมาะจะเติมลงในช่องว่างกอไก่และขอไข่ตามลำดับของคำประพันธ์ต่อไปนี้ คำประพันธ์ประเภทนี้น้องมันออกข้อสอบบ่อยมากแทบทุกปีเลยมันคือคำประพันธ์ ประเภท โคลงสี่สุภาพ ซึ่งโคลงสี่สุภาพเนี่ยมันมีฉันทลักษณ์ที่กำหนดไว้แล้วตามนี้ โอเค มันจะมันจะมีการบังคับ เสียงเอกเอ้ย คำเอกคำโท ตามตำแหน่งต่างๆ แล้วก็ยังมีเรื่องของสัมผัสสระด้วย โอเค ซึ่งพี่เชื่อว่าการที่จะจำฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพทั้งหมดเนี่ยให้ถูกต้องมันค่อนข้างจะยากแล้วพี่คิดว่ามันไม่จำเป็นวิธีที่พี่แนะนำแล้วพี่ใช้ก็คือพี่อ่ะจะจำโคลงที่เป็นโคลงเทียบโคลงต้นแบบ ซึ่งมันก็คือโคลงนี้ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ยเสียงย่องยอยศใครทั่วล่า พี่คิดว่าน้องหลายคนอ่ะคุ้นและถ้าจะให้จำอ่ะมันอาจจะไม่ได้ยากเท่าการจำฉันทลักษณ์ทั้งหมดเนาะอันนี้มันค่อนข้างง่ายกว่า วิธีการที่พี่ใช้ก็คือน้องไปดูว่าเขาต้องการให้เติมในช่องว่างไหนอย่างข้อนี้เนี่ยเขาอยากให้เติมช่องว่างกอไก่คือตรงนี้ มันตรงกับคำว่าทั่วล่าของโคลงต้นแบบ น้องดูว่าคำว่าทั่วล่าเนี่ยมีอะไรที่บังคับบ้าง หนึ่งก็คือ มีคำเอกเป็นคำแรกคำโทเป็นคำที่สองแล้วคำที่สองต้องมีสัมผัสสระ กับตำแหน่งนี้ น้องก็มาดูใน โจทย์ คำแรกต้องเป็นคำเอกคำที่สองต้องเป็นคำโท แล้วต้องมีสัมผัสสระกับตำแหน่งนี้ โอเค แล้วน้องมาดูช้อยว่าข้อไหนเนี่ย ตรงตามนี้บ้าง อันนี้น้องไม่ต้องดูสัมผัสสระเลยน้องจะเห็นว่า ข้อที่สองเนาะ คำแรกเป็นคำเอกคำที่สองเป็นคำโทและเช็คอีกทีนึงมันก็สัมผัสสระจริงๆเนาะฟ้ากับจ้าข้อนี้ก็ตอบได้เลย ลองมาดูอีกทีนึงข้อที่สองขอไข่ ต้องดูตำแหน่งนี้ พอไปเทียบกับโครงเทียบเคียงของเราก็คือตำแหน่งนี้ สิ่งที่บังคับในตำแหน่งนี้เนี่ยมีอะไรบ้างคือคำแรกเป็นคำเอกคำที่สองเป็นคำโท โอเค มาดูช้อย ก็คือ ช้อยที่สามนั่นเอง ก็ตอบได้เลย แล้วก็พี่อยากจะโน้ตไว้ว่าสำหรับโคลงสี่สุภาพนะ ตำแหน่งที่เป็นคำเอกอะน้องสามารถใช้คำตายแทนได้ โอเค สรุปข้อนี้ เติมในช่องว่างของคำประพันธ์โคลงสี่สุภาพเนี่ย มันมักจะออกอยู่บ่อยๆ แต่ว่าพี่ไม่แนะนำให้น้องจำฉันทลักษณ์ทั้งหมดของโคลงสี่สุภาพ เพราะว่ามันมีทั้งคำเอกคำโท แล้วก็มีสัมผัสสระด้วย มันอาจจะจำยากสำหรับน้อง พี่ก็เลยคิดว่าน้องอ่ะจำเป็นโครงอ้างอิงที่น้องน่าจะคุ้นๆอยู่แล้วอ่ะ มันจะง่ายกว่า วิธีการที่พี่บอกว่าให้ใช้ก็คือ น้องดูตำแหน่งที่เขาต้องการให้น้องเติม มาเทียบว่ามันคือตำแหน่งไหนของโครงอ้างอิง แล้วตำแหน่งนั้นเนี่ยมันมีบังคับอะไรบ้าง มีเอก มีโท หรือว่ามีสัมผัสสระไหม แล้วน้องก็ไปดูช้อย ตัดช้อยเอา
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ง่วงก็พักก่อนได้นะคะ พร้อมเมื่อไหร่ก็ดูคลิปความรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา